ก็ขอสวัสดี ทุกท่านที่มารับชมนะครับ วันนี้ก็จะมายืดผม ที่มีลักษณะผมที่ไม่เคยผ่านการทำเคมีมาเลย เป็นผมบริสุทธิ์ นะ ลักษณะผมก็จะ ยาวมาก ผมธรรมชาติไม่เคยผ่านการยืดไม่เคยผ่านการทำสีมา เป็นนักเรียน ยังไม่เคยทำผม เลยครับ การใส่ครีมหัวนี้ก็จะใส่ตั้งแต่โคน จรดปลาย ในครั้งเดียวไปเลย จะไม่มีการเว้นปลายไว้
พ่อมีแบบ มีทำผม
ฮะ อ๋อนี่ เป็นช่าง
พ่อก็เรียนทำผมนั่นแหละ
เอาพ่อเขาเหรอพ่อเหรอ
ไม่ถามพ่อ
อ๋อ
พ่อเรียนแบบ
เรียน
เรียน เคยเรียนทำ ป้าเขาเป็นของแก
เนาะ
เที่ยวปาจีน
ดูแล้วฟังเสียงก็รู้แล้ว
หนูไม่เคยเห็นผู้ชาย ใช่คือ
ส่วนมากอาจารย์เป็นผู้ชายนะอาจารย์อยู่ไหนเนาะ
มาปาจีนกี่รอบ เพิ่งว่าเดียว
อ๋อ
ปาจีนนี่อยู่ในเมืองเหรอคะ
ไม่ในเมืองอันนี้เป็นแค่ตำบล หนึ่งแค่นั้นในอำเภอศรีมหาโพธิ์
มันก็ใหญ่
ถ้าไปปราจีนก็จะไปจังหวัดปราจีนก็ไปอีก40 กิโล
ทำไมมันไม่เหมือนอีสาน
ไม่เหมือนมันนอกใช่ไหม
อีสานจะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านปลูกเอง
โอ้ยเนี่ยมันเป็นเขตอุตสาหกรรมมันก็จะเป็นอย่างนี้เจริญ แต่ก่อนก็เป็นบ้านนอกมันเรานี่แหละสมัยก่อนแถวนี้เป็นบ้านนอกนั่นแหละ ตอนพ่อมาใหม่ๆก็แถวนี้ก็ป่าทั้งนั้นเนี่ย
พ่อมาอยู่นานแล้ว
20 ปีมั้ง
สิบกว่าปีแล้ว
20 ปีนะราวๆเลยนะ
รู้นะว่าเด็กๆบ้านไม่ชอบกินผู้ชาย รู้แต่ตัว ตัวสีและสี มาแล้วแฟนใหม่ก็ พี่ก็นั่งอยู่ด้วยกันแต่ไม่เคยเห็นว่าผู้ทำงานเขา เห็นแฟนหนูบอกว่า อยู่เฉย ไม่ได้
เราเริ่มลงครีมประมาณ เที่ยง 15 นาที จะจบประมาณเที่ยง 35 นาทีโดยประมาณ ใส่ครีมชุด เดียวให้จบ
นี่คือกินเลย
นี่คือครีมยืด ครีมตัวแรกคือครีมยืดเพื่อไป คลายโครงสร้างเส้นผม ทำให้ผมหยิกงอให้มันเริ่มคลายตัวออกมา แล้วขั้นตอนต่อไปก็ทำการหนีบด้วยตัวหนีบเครื่องหนีบร้อนเพื่อปรับเส้นผมให้มันเหยียดตรง
โอ้โหละเอียดมาก
เสร็จแล้วก็ ปรับสภาพเส้นผมให้อยู่กลับมา เป็นผมปกติด้วยน้ำยาโกรก อีกชุดหนึ่ง หรือเขาเรียกว่ายาโกรกยาล็อกของเขานั่นแหละ แต่ตอนนี้มันกดจะแรงเพราะว่าต้องไปคลายโครงสร้างเส้นผม ตัวที่สองมันจะเป็นกฎปกติของเส้นผมเราปรับมาให้มันได้ค่าปกติ
ลูกค้าเรา
ยืดทุกวัน
การที่ไปก่อน
ปีใหม่ยืดเป็น100 กว่าหัวปี
มันจะยาวขึ้นไหมคะพี่
นิดหน่อย คำว่ายืดผมไม่ยืดให้มันยาวยืดให้มันตรง เดี๋ยวจะดูจะทำให้รู้ว่าคำว่ายืดผมมันคืออะไร ทำไมถึงเรียกว่ายืดผม จะทำให้ดู ถ้าให้ผมหยิกมันก็จะดูยาวขึ้นเพราะว่าถ้ามันหยิกมากๆมันก็จะเหยียดตรงก็จะดูยาวขึ้น เวลาผ่านไป 20 นาที เราก็มาเช็คผมดู ผมก็เริ่มเหยียดตรงแต่ก็ยังไม่ 100% แสดงว่าเราต้องใช้ครีม วางครีมทิ้งไปอีกสัก 5 นาทีหรือ 10 นาที มาเช็คอีกรอบหนึ่ง นี่นะเวลามันยืดนะเขาเรียกว่ายืดผมคือตรงนี้แหละเนี่ย จับมาดึงนะ มันจะยืดใช่ไหมเนี่ย ถ้ามันยืดแสดงว่าผมใช้ได้นะแต่มันยืดอย่างเงี้ยนี่คือยืดผมนะ แต่ถ้าดึงแล้วขาดมันจะไม่ยืดแสดงว่ายังไม่ได้ที่เนี่ยแต่นี้มันกำลังยืดเริ่มยืดแล้วเนี่ยเริ่มได้นะเนี่ย แต่ยังไม่เต็มที่ต่อสักนิดนึงนี่มันยังขาดอยู่ สรุปวันนี้จะใช้เวลาทิ้งครีมไว้ 25 นาทีนะครับ เราเสร็จที่เที่ยง 30 นาที เราจะนำลูกค้าไปล้างประมาณ เที่ยง 55 นาที นะครับ ผมก็ได้ละเริ่มเก็บผมละ หลังจากที่เรา นำผมลูกค้าไปล้างแล้วก็มาเป่าให้แห้ง ต่อไปจะเป็นการหนีบ ให้ตรง นะครับ หนีบ ทั้งหัวให้ตรง ผมไม่มีแห้งเสีย โอเค ก็ หนีบไปเลยครับ ตั้งแต่โคนจดปลายความร้อน เข้ากันให้หมดทั้งหัว ผมลูกค้านี่ มีลักษณะ เงามากเพราะผมไม่เคยทำเคมีมา จึงมีลักษณะสวยมาก เงาเป็นประกาย สวยมาก ผมสวยจริงๆ ก็หลังจากที่เรา หนีบเสร็จ ได้ทำการ โกรกยืด ในรอบที่สองเข้าไป ใจเย็นๆ ระยะแป๊บเดียวเสร็จแล้วก็นั่งง่วงได้ ลูกค้าสวยมาก เดี๋ยวสุดท้ายก่อนตอนนี้ผมยังไม่เงามากเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยผมจะสวยจะเงากว่านี้ ต้องไปลงบำรุงก่อนผมจะนุ่มสวยเงาดี ตอนนี้ผมไม่ได้ปรับสภาพจะไม่เงาเท่าไหร่ ก็ใส่โคลนถึงปลาย
ที่มันเห็นเครื่องทำแบบ เขารีดแล้วเขาก็ตัดเลย
ใช่ตัวแรกตัวเดียวเลยนะ
แต่ว่าพอผ่านไปไม่ถึงเดือน2-3 เดือนก็หายเลย
พวกนั้นมันจะก็เรียกว่ายืด
ตอนนี้
แค่ตอนเดียวให้ชั่วคราวมันพวกนั้น มันจะไม่ถาวร ยืดถาวรเนี่ยมันจะยืดแล้วจะไม่กลับมายืดอีกแล้ว ยืดตรงถาวรไง แต่มีเฉพาะโคลนที่ขึ้นมาใหม่ที่จะมายืดซ้ำแค่นั้น แต่ปลายถ้าเราไม่ตัดก็ยาวมันก็จะตรงอย่างนั้นเนี่ยถ้าตัดออกมันก็จะหายหมดไปเรื่อยเลย มันคุ้มยืดถาวรเลย ปีละครั้งพอ เพราะฉะนั้นก็3 เดือนประมาณ3 เดือนก็ คืนพวกยืด ชั่วคราว สวยมากเลย
สวยจังสวยไหม สวยไหมหน้าแบบนี้เลยหน้ามายาวจะตัดเองตัดเอง
ใช่
หนูว่าจะปล่อยให้มันยาวเลยเพราะว่าหนูมีหน้าม้าแล้วหนูรู้สึกว่ามันหายใช่ก็คิดว่าหนูมีหน้าม้าแล้วมันสวยก็หน้าหนูเล็ก หนูแสกข้างแสกกลางมันก็สวยสวยอยู่แล้วหนูอะ พวกหน้าม้าแบบน่าจะแพ้ผมม้ามันติดตัว บอกแฟนมารับได้นะ
ก็จะได้ผมที่ตรงเงา สลวยสวยมาก ตรงไหม ตรงมากเลย ดึงหนึ่งครั้ง นุ่ม ถ้ามันพันกันก็จับมาตรงนี้จับตัวท่อนี้กลับแล้วก็จับแล้วดึงกลับอย่างนี้ นะดึงอย่างนี้ เดี๋ยวสางนี่นะ
ยาย
เกี่ยว
เสร็จแล้ว ไม่ทำอะไรหรอกกำลังหนูนอนเล่นอยู่ ไม่กอดหรอกนานแล้วไม่กอดแล้ว <laughs> เอออ้าวไม่ยายไม่ได้ไปไหนเหรอ ไม่มีคนพาไปเที่ยวเหรอ
ใช่ไหมพอผมนี่เงาสลวยมากเลยสวยมาก
ถ่ายรูปให้
ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ
สวยมากเลย
โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ ช่างจะสรรหางานดีๆมาฝากทุกๆท่านนะครับผมในโอกาสต่อไปขอบคุณมากครับ